สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้ครูก็จะมาสาธิตการใช้อุปกรณ์ในการแต่งตัวด้วยตัวเองนะคะเริ่มจากอันดับแรกเลยก็คือซิปเราจะใช้มือข้างที่ถนัดจับซิปแบบนี้แล้วก็รูดขึ้นไปเบาๆแบบนี้ค่ะหรือว่ารูดลงมาเบาๆแบบนี้ อันที่สองจะเป็นกระดุมนะคะจะมีรังดุมกับกระดุมเราจะนำสองอันนี้ให้ตรงกันเสร็จแล้วดันกระดุมเข้าไปในรังดุมแบบนี้ค่ะแล้วก็ดึงออกมา เอ่อหยิบให้ตรงกันดันแล้วก็ดึง ดันแล้วก็ดึงแบบนี้ค่ะ ถ้าจะแกะออกเราก็แค่ดึงรังดุมนิดนึงแล้วก็ดันกระดุมเข้าไปในตัวรังดุมแบบนี้ อันที่สามจะเป็นการมัดเชือกรองเท้านะคะเราจะนำข้างขวาขึ้นก่อนแล้วก็ข้างซ้ายทับเสร็จแล้วเราจะนำตัวที่อยู่ข้างบนเส้นที่อยู่ข้างบนลอดเข้าไปในช่องแบบนี้แล้วก็ดึง แล้วทำหูกระต่ายสองข้างค่ะแล้วก็นำข้างขวาลงข้างซ้ายทับเหมือนเดิมแล้วก็นำหูกระต่ายที่อยู่ข้างบนลอดเข้าไปในช่องนี้ค่ะ แล้วก็ดึงแบบนี้ถ้าเราจะแกะออกเราก็แค่ดึงเชือกรองเท้าสองข้างนี้แล้วก็ แกะออกค่ะ อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการใช้เข็มขัดเข็มขัดจะมีตัวเข็มขัดแล้วก็หัวเข็มขัดค่ะ ในอันดับแรกเราจะ นำตัวเข็มขัดลอดเข้าไปในหัวเข็มขัดช่องแรกแบบนี้แล้วก็ดึงให้ ตรงๆแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็จะนำตัวเข็มขัดลอดเข้าไปในหัวเข็มขัดช่องที่สองแบบนี้ค่ะแล้วก็ดึงให้แน่น ถ้าเราจะแกะออกก็แค่ ดันตัวเข็มขัดออกจากหัวเข็มขัดแบบนี้ค่ะแล้วก็ดึงออกมา